มึงต้องซื้อบีทอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับก็มาเจอกับฟ้าประธาน Channel นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็รอ Google Play โหลดแป๊บหนาวคุยอะไรอ่ะ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับกูไปแล้ว อย่าอ้างกูเลยกูอัดคลิปอยู่ อัดคลิปลง YouTube อยู่
ไ
ไอ้เหี้ยนี่มันทำดูหนังโป๊ครับ
พ่อมึงอะ ไอ้สัส
มึงทำคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม ถามไอ้ต้นดิไอ้ต้นมันก็ติดตามคลิปกูแล้ว
คลิปชื่ออะไรวะ
ชื่อคือฟ้าประธาน Channel
ฮะ
ฟ้าประธาน Channel
ฟ้าประธานตีน Channel
ก็ฟ้าประธาน
โอ้ยเหี้ย เออ
อ๋อ ไม่ไหวแล้วว่ะ
เดี๋ยวนวดไข่ให้
อย่าอย่าขอร้องอย่ากูเจ็บ โอ้ยเจ็บครับ ไอ้เฮียเฮีย เฮีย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 และซอมบี้กันต่อเลยครับ หลังจากตาที่แล้วกูตาย
เดี๋ยวกูจะกวนสมาธิของ
มึงหนีทำไมเฮีย ตายครับกูตาย เฮียไม่มีใครรอดเลย มากูจะเป็นคนกูจะรอด ขึ้นมามันก็ตายไอ้เฮีย กูดักกูดักปล่อยมึงอยู่ไอ้เฮีย เห็นไหมสัตว์มาก็ตาย ควย เย็ดแม่มาก็ตาย แต่จะมาทำเหี้ยอะไร มึงดูดิ ไม่ขึ้นมามันก็ไปแล้วไอ้สัตว์
ดีไม่ดีหาพ่อมึง
อย่าเหี้ยเดี๋ยวตก
ตื่นตึ๊ดตึ๊ด
เชี่ยรอด รอด ตายเลยเเหี้ย สัตว์ไม่มีใครรอด
เอาเอาโล่รับดิเอาใหม่เอาใหม่
ใส่หลังนี่หว่าเหี้ยป๊อต หาป๊อตอะ
โอ๊ยให้ใครเอาไปกูให้เลย
เชียร์เดินมันก็จอดแล้ว มันเดินก็ตาย ไม่เหลือหลอมแต่ใคร ซากับโอ้มันสอยหลังเหี้ยกาก มึงกากไอ้สัตว์
เย็ดเด้
กากกากกากกับพวกนี้ มา ถอยไม่ให้ ไปไปไป สัตว์เอ้ยกูไม่อยู่กูตายจริงกูตายที่แล้วกัน เดียว ไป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 ขึ้นบน บนมันจะชอบมากัน
จำหน้าไว้จำหน้าไว้จำหน้าไว้นี่นี่นี่ สี่คน
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ